อืม
กราบถามนิดนึงนะคะสมถะหมายความให้จิตนิ่งอย่างเดียวเหรอคะคำว่าสมถะ
อืม ถูกต้อง ใช่
แล้วเราต้องพิจารณาเวทนาเรา
อือฮึ
ด้วยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงนะคะ
เวลาโยมมีสมถะคือจิตนิ่งในอารมณ์อันเดียวเนี่ย
ค่ะ
แต่จิตนั้นเนี่ยมันเกิดดับตลอดธรรมชาติของมัน พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน โยมจะนิ่งยังไงก็ตามที่สุดต้องดับ ดังนั้นเมื่อเวลาโยมมีสมถะยังไงก็ตามจิตต้องดับจากอารมณ์อันเดียวที่ก่อนนั้น เมื่อจิตเนี่ยดับจากอารมณ์อันเดียวนะ จิตดวงใหม่จะเกิด นะไปเกาะในอารมณ์อันใหม่พุทธเจ้าบอกเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิด และจิตโยมก็จะเพลินกับอารมณ์นั้นไปโยมรู้ตัวโยมก็ดึงกลับมาลมหายใจใหม่พุทธเจ้าบอกขณะที่เธอละความเพลินจะเธอจะเห็นนิโรธคือความดับเห็นนะ และพอโยมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆโยมจะเห็นว่าขณะที่จิตเคลื่อนไปรู้อารมณ์นี้ ความรู้ในลมหายใจจะดับไป จะไปเกิดความรู้ในอารมณ์ใหม่ ดึงจิตกลับมานามธรรมจะดับไปรูปจะเกิดขึ้นคนคนนั้นจะกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ ดังนั้นวิปัสสนาอยู่คาตาเราเลยมีตลอดเวลาแต่ไม่สังเกตสังเกตไม่เห็น
คือจริงๆแล้วแค่สมถะอย่างเดียวไม่พอคือต้องมีวิปัสสนาคู่กับสมถะถูกไหม
อือ ถูกต้อง ใช่แต่มันจะอยู่ติดกันเลยมันไม่ได้อยู่ห่างไกลกัน
ต้องรู้ทัน
ใช่
วิปัสสนา
ถูกต้อง ถ้าไม่รู้วิปัสสนาพุทธเจ้าเปรียบเหมือนพ่อครัว ที่ทำครัวให้กับพระราชามหามาตย์นะ เป็นพ่อครัวที่ไม่ฉลาดพระราชากินอะไรไม่เคยสนใจ มหามาตย์กินอะไรไม่เคยสนใจ ก็ไม่ได้รับรางวัลจากพระราชา แต่พ่อครัวที่ฉลาดทำอาหารให้พระราชาพระราชากินอะไรสังเกต นะ วันต่อไปก็ทำอย่างนั้นไป ก็ได้รับรางวัลเปรียบเหมือนคนเจริญสติปัฏฐานสี่ไม่มีไหวพริบปฏิภาณ จะไม่เห็นการเกิดดับ เป็นภิกขุกระจอกไม่ใช่ภิกขุอาชาไนย อ่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเปรียบเหมือนม้าอาชาไนยกับม้ากระจอก เห็นไหม นี่คำตอบทุกอย่างเนี่ยเป็นพุทธวจนะทั้งหมดอาตมาไม่เคยยกคำพูดของภิกขุรูปใดในโลกขึ้นมานะมันอยู่ที่โยมเนี่ยเสพครบพุทธวจนะมากไหมถ้าโยมเสพครบมากทุกคำตอบของคนในโลกโยมจะมีคำตอบหมดเลย และไม่ใช่เป็นคำพูดเราด้วยเป็นคำพูดของพระศาสดา เข้าใจไหมนี่คือหลักของการเผยแผ่พุทธวจนะการที่เราจะศึกษาพุทธวจนะโยมต้องทำอย่างนี้ และคนที่ฟังเนี่ยเขาจะได้ข้อมูลที่ไม่ผิดไง ใช่ไหมอืมนี่เป็นอย่างนี้
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่า